สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ช่วงนี้กระแสหญ้าหวานมาแรง ผมจะพาพี่น้องมาดูว่าหญ้าหวานมันกินได้จริงหรือไม่นะครับ หญ้าหวานแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับ หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับเอาไว้ให้โคกระบือกิน หญ้าหวานอีกชนิดหนึ่ง เป็นพืชล้มลุก หญ้าหวานชนิดนี้ ได้มาจากประเทศปารากวัยนะครับ อยู่ทางแถบอเมริกาใต้ คนกินได้ครับ หญ้าหวานชนิดนี้เนี่ย เขาจะนำมาสกัดเอาความหวาน มีเฉพาะความหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะครับ ส่วนใหญ่จะมาผสมกับจำพวกอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับ หัวใจ เกี่ยวกับ ความอ้วนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสที่ว่า กินหญ้าหวานหญ้าหวานมันมีจริงนะครับ แต่ดูยังไงมันก็ไม่เหมือนหญ้า นะครับแต่เขาเรียกว่าหญ้าหวาน หญ้าหวาน สกัดเอาเฉพาะความหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะครับ กินได้จริงครับหญ้าหวานชนิดนี้ซึ่งเขาก็นิยมนำมาปรุงเกี่ยวกับจำพวกยาจำพวกอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับนอกจากจะสกัดเอาเฉพาะความหวานแล้วเนี่ยใบสดก็กินได้นะครับ ชงคล้ายๆกันกับน้ำชา ถ้าพี่น้อง ต้องการที่จะลด น้ำตาลในเลือดลดความอ้วนนะครับ ลดความดัน สามารถนำใบสดเนี่ย มาใส่แก้วน้ำชงได้นะครับ สองสาม ใบต่อหนึ่งแก้วกินได้ครับใบสด ในบ้านเราก็นิยมปลูกกันตอนนี้ก็เยอะนะครับ ปลูกเพื่อจำหน่ายเพื่อขายหรือเพื่อรักษาสุขภาพ นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนหญ้าอิสราเอลเนี่ย เป็นหญ้าหวานอิสราเอลที่เรียกกันตัวนี้เป็นหญ้าเห็นๆนะครับ นิยมปลูกเพื่อเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับ ให้จำพวกวัว นะครับจำพวกควายเนี่ยโคกระบือกินนะครับ ปลูกทั้งขายและให้โคกระบือของตัวเองกินนะครับเขาเรียกกันว่า หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสหญ้าหวาน ที่เราได้ยินกันณปัจจุบันนี้ ว่ากินหญ้าหวานเนี่ย มันมีจริงครับ แต่หญ้าหวานที่กินได้เนี่ย ที่ให้คนกินที่สกัดเอาความหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะ ดูยังไงมันก็ไม่เหมือนหญ้านะครับ ถ้าแถวภาคอีสานผมเนี่ย มันคล้ายๆกันกับผักขะแยงครับพี่น้องนะครับเออนะครับ ดูยังไงไม่เหมือนหญ้าหวานนะครับ ปลูกขายได้นะครับ ก็เริ่มจะมีการปลูก ในบ้านเราเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อย ได้รับความนิยมแพร่หลายสักเท่าไหร่นะครับเพราะไม่รู้ว่าจะปลูกขายให้ใครนะครับ ส่วนหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ย ปลูกขายได้ทั้งปีนะครับโดยเฉพาะ ช่วงหน้าทำนา พี่น้องที่เลี้ยงโคกระบือ หลายๆท่านไม่มีที่เลี้ยงนะครับ ก็จะไปซื้อหรือปลูกไว้ให้โคกระบือของเรากินนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ที่พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยนิยมปลูกขายนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่กำลังมองมองหาว่า จะทำเกษตรทั้งทีเนี่ยจะปลูกอะไรดีนะครับ มันมีหลายอย่างที่ให้ปลูกนะครับ แต่ถ้าพี่น้องมีที่ว่าง ไม่รู้จะปลูกอะไร ก็ปลูกหญ้านะครับ ซึ่งก็มีหลายชนิดนะครับก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหญ้าหวานอิสราเอล หญ้ามีหลายชนิดครับ เป็นที่ต้องการสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนหน้าทำนานะครับ พี่น้องไม่มีที่จะเลี้ยงให้กินฟางอย่างเดียวไปเกี่ยว ตามคันนามันก็เหนื่อยนะครับ พี่น้องที่ปลูกเนี่ย ก็จะได้ขายนะครับขายเป็นโลขายเป็นมัด ขายไม่พอหรือไม่พอขายนะครับ หญ้าขึ้นไม่ทันนะครับไม่ทันตัด จะมีพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือเนี่ย มาซื้อถึงที่ถึงสวนนะครับ ก็มีพี่น้องหลายๆท่านที่เขาปลูกนะครับปลูกหญ้า จะมีที่ว่างนะครับเขามีที่เยอะ ปลูกหญ้าขาย รายได้เขาก็ดีนะครับ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ มันไม่เหมือนกับเราปลูกพืชอื่นๆนะครับ ดูแลยากเสี่ยงกับพวกแมลงกับพวกโรคต่างๆ เยอะมากนะครับ แต่พี่น้องที่ปลูกหญ้าเนี่ยเขาบอกว่าโรคก็ไม่ค่อยจะมีนะนะครับ บอกว่าปลูกง่าย ดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ตัด ตัดได้เรื่อยๆนะครับ ขายได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถามกันเข้ามา มาซื้อที่สวนบ้างเอาไปส่งบ้างนะครับ ซื้อที่สวน เป็นอีกราคาหนึ่ง ถ้าเราเอาไปส่งเขาถึงที่ มันก็จะได้ราคาขึ้นมาอีกราคาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นทางเลือก ให้สำหรับพี่น้อง ที่มีที่ว่างนะครับ ดีกว่าเราปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าเนี่ย เราเอาหญ้ามาปลูกนะครับ จะเป็นหญ้าอิสราเอลหรือจะเป็นหญ้าอื่นๆ ปลูกขายได้ทั้งนั้นนะครับ ขนาดว่าพี่น้องที่เขาไม่ได้ปลูกแต่เขาไม่ได้เลี้ยงโคกระบือแต่เขาจะไปเกี่ยว เกี่ยวตามคันนาเกี่ยวตาม พื้นที่ว่างที่มันมีหญ้าขึ้นรกๆเนี่ย นำไปขายให้กับพี่น้องที่ เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือเนี่ยนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย กระสอบ ปุ๋ยนะกระสอบหนึ่งเนี่ย เขาก็ขายได้นะครับ สามสิบบาทสี่สิบบาทต่อกระสอบ เขาก็ยังมีรายได้ กับการขายหญ้าโดยที่ไม่ต้องปลูกนะครับ แต่การที่เราไปเกี่ยวตามทุ่งนาไปเกี่ยวตามคันนาของชาวบ้านเขาเนี่ย ดูให้ดีนะครับ ว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าไหมนะครับ ถ้าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าบางครั้งมันก็อันตรายกับสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ถ้าฉีดฉีดนานเท่าไหร่แล้วมันมีสารตกค้างไหม ดูด้วยนะครับตรงนี้ สำหรับพี่น้องที่ไปเกี่ยวหญ้า นำมาขายให้กับพี่น้องที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัย สำหรับคลิปนี้นะครับก็พูดคุยกันแค่นี้นะครับ พูดคุยตามกระแส หญ้าหวาน มาแรงนะครับผมก็เลยนำ เรื่องนี้มาพูดมาคุยว่ามันกินได้จริงไหมนะครับก็ไปหาข้อมูลว่า มันกินได้นะครับแต่มันเป็นหญ้าหวานชนิด สกัดเอาความหวานหรือกินใบสดก็ได้ แต่ถ้าดูดูกันยังไงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนหญ้านะครับแต่ชื่อของเขาเนี่ยเขาเรียกชื่อว่า หญ้าหวานนะครับ ส่วนหญ้าหวานอิสราเอลตัวนี้ ดูยังไงมันก็เป็นหญ้านะครับ ปลูกเพื่อการเลี้ยงสัตว์ ตัวนี้ นิยมเลี้ยงสัตว์นะครับส่วนคนจะกินได้ไหม อ่ะไม่รู้นะครับใครอยากจะกินก็กินผมอีกคนหนึ่งเลยครับที่ไม่กินเพราะ มันเป็นหญ้าปลูก เพื่อการเลี้ยงสัตว์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีย์ วิถีเกษตรชาวบ้านคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ